Activity. We do apologize for any
สวัสดีครับทุกคนวันนี้ เป็นวันหยุดอีกวันหนึ่งนะครับ จะพาทุกคนมาเที่ยวที่ไชน่าทาวน์ครับ ตอนนี้เราถึงสถานีเซอร์แม็กไชน่าทาวน์แล้วนะครับ ตอนนี้เราก็อยู่ที่สถานีลงไชน่าทาวน์พอดี วันนี้อากาศร้อนนะครับ ที่ไชน่าทาวน์คนน้อย ก็จะมีร้านรวงต่างๆ เดี๋ยวเราจะไปอีกทางฝั่งหนึ่งของไชน่าทาวน์ โซนใหม่ ส่วนตรงนี้จะเป็นเอ่อ Chicago Public Library Chinatown นะฮะ ถือว่าเป็นห้องสมุดของประจำที่นี่นะครับ ส่วนด้านหน้าเราเป็นมุมลาน สิบสอง ราศีนะฮะ เป็นลาน สิบสอง ราศีตรงนี้จะมีเวที ส่วนนี้จะส่วนใหญ่จะมีหลายร้านครับมีร้านอาหารร้านตัดผมร้านขาย ขายข้าวของเครื่องใช้ต่างๆนะฮะ ราศีมังกรฮะ อะไรปี ปีมะโรงฮะอันนี้งูเสกมะเสงงูเล็ก อันนี้ปีม้าฮะปีม้า ปีมะเมีย นี่ปีแพะปีมะแม่ แล้วก็มียาวไปถึงนู่น ศาลาแดงมีทางขึ้นด้วยนะครับ เราจะขึ้นไป ปกติแล้วไม่เคยขึ้นมาทางข้างบนนี้นะ ก็จะเห็นลานสิบสองราศีชัดเจน บางร้านก็ยังไม่เปิดนะครับ ร้านจอยยี มีร้านชานมไข่มุกด้วยนะครับ นี่เป็นบาร์บีคิวคิงเฮาส์ หมูหันมัน สำหรับ คอชานมไข่มุกที่นี่มีมีหลายร้านให้เลือกมากนะฮะ อันนั้นเปยเหมือนฮะ ประตูทางเหนือ อันนี้เป็นไดฟุกุราเมงนะ รู้สึกว่าจะสิ้นสุดที่ข้างหน้านะ มีบอนชอนนะ เดี๋ยวจะพาเดินไปดูที่ปิงทอมเมมโมเรียลพาร์คต่อนะครับ นะครับจากไชน่าทาวน์นะครับเดิน มาไม่ถึงห้านาทีฮะ ก็จะมาถึงบริเวณ พิงทอมเมมโมเรียลพาร์คนะครับ เป็นสวนสาธารณะใกล้ไชน่าทาวน์อีกที่หนึ่งฮะที่สวยมาก มีศาลานะฮะศาลาพิงทอม เป็นทางผ่านของแม่น้ำชิคาโกด้วยนะครับ นี่คือครับคือท่านพิงทอม ศาลานะฮะ นกเต็มไปหมดศาลาขี้นก ตรงนี้มีเรือแท็กซี่ด้วยนะครับ มีเรือแท็กซี่ด้วย ส่วนข้างหลังของเราเป็นศาลานะครับ มีต้นไม้ มีสนามเด็กเล่นอยู่ข้างหน้านะฮะ วันนี้อากาศเย็นสบาย ด้านหน้าเราเป็นแม่น้ำชิคาโก ใต้สะพานก็จะมีการ มีศิลปะวาดตรงวาดรูปนะฮะ เห็นไหมครับ ด้านหน้าเราเป็นที่เช่าคายัก เรือนะ เช่าเรือ สำหรับสายออกกำลังกายนะครับชอบวิ่งเย็นๆน่าจะ เป็นสถานที่ที่ น่าจะมาลองวิ่งสักครั้งหนึ่งนะครับ ส่วนด้านหน้าเราจะเป็น downtown นะครับ downtown ชิคาโก นะฮะไกลๆ อากาศดีครับตอนนี้เดินแบบเดินสบาย แล้วเราก็จะเจอสะพานแดงทางเดินในตำนานนะ ที่ใครมา บริเวณพิงทอมเมโมเรียลพาร์คต้องมาถ่ายต้องมา ตรงนี้ฮะ นี่ฮะเห็นไหมครับ สวยงามจริงๆ ส่วนพื้น มีแต่ขี้เป็ด นี่ฮะสะพานแดงในตำนาน สำหรับเพื่อนๆพี่ๆคนไหนนะฮะที่มาเที่ยวชิคาโกและอยากได้ภาพสวยๆนะฮะ ติดต่อ inbox เข้ามาได้ ถ้าอยากได้มุมนี้วิวนี้เดี๋ยวจะพามานะครับ บอกเลยว่า สวยมากจริงฮะ เห็นไหมครับ ฉากหลังก็จะเห็นเป็น downtown ก็คือตอนนี้เราก็อยู่ที่ ตรงสะพานแดงครับสะพานแดงนี้จะมีความยาว ไม่แน่ใจว่าเท่าไหร่นะสองสามร้อยเมตรโดยประมาณนะครับ ส่วนถ้าใครที่สนใจถ่ายภาพที่นี่ฮะก็ติดต่อ inbox เข้ามาได้นะครับ มีนกร้อง นะครับชิคาโก downtown อีกมุมหนึ่งจาก Pink Tom Memorial Park นะครับ นอกจากนี้ก็สามารถที่จะเช่าเรือนะครับขับเองได้แบบนี้ฮะ นี่ฮะ บริเวณ Pink Tom Memorial Park นะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอปิดคลิปของเราไว้แต่วันนี้นะครับเดี๋ยวทริปหน้าเราจะพาไปไหนกันในชิคาโกหรือไปเมืองอื่นกันนะครับเดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีนะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ บ๊ายบาย